ใส่แบบยัวเยี้ยยัวเยี้ยเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะ วันนี้นะคะอ๋อมก็ มาเดินป่า อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือวันนี้จะมาตามหาผู้หญิงที่เขาอาบน้ำครั้งที่แล้วเนาะ ว่าเขายังอยู่ไหม เราได้ยิน เราได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคนนะ อันนี้อ๋อม เดินมา ครึ่งทางแล้วนะ ได้ยินเสียงผู้ชาย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงผู้ชาย ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครนะ โอ้มีหน้าผาด้วย <coughs> ส่วนมากแล้วอะ ถ้าเจอ ตกใจคิดว่างูเนาะ ส่วนมากถ้าในป่ามีหน้าผา หรือว่ามี อ่าเถาวัลย์อะ คนป่ามักจะอาศัยอยู่ ไม่ก็พวก สมิง กอลัมเนาะ ไม่รู้ว่าพี่ๆรู้จักกันหรือเปล่าอ๋อมเคยเห็นแต่ใน คลิปพวกพี่ๆ YouTube แต่ตัวจริงยังไม่เคยเจอนะ อันนี้ออมเดินตามทางน้ำมาเลยนะ ที่จะไปจุดจุดเดิม แต่ว่า เมื่อกี้เดินมาจุดเดิมแล้วไม่เจอนะ ก็เลยไม่ได้ ถ่ายให้พี่ๆดู แต่ออมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ลึกเข้าไปอีก ก็เลยจะ มาดูนะ ว่าเขาอยู่ที่ไหนกันแน่ แต่ที่แน่ๆคือเขาเป็นคนแล้วเขาเป็นผู้หญิงนะ อาบน้ำนะ อ๋อมว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ ใส่ผ้าถุงอาบน้ำในป่าคนเดียว ทุกคนเมื่อกี้อ๋อมเดินตามเสียงขึ้นมานะ เหมือนได้ยินเสียงใครคุยกันไม่รู้อะ ก็เดินขึ้นมาแล้วก็ปิดคลิปได้สักพักหนึ่ง จนมาถึงจุดจุดนี้นะ น่าพักมาก นี่แล้วก็เจอ กองไฟเก่านะ แสดงว่าก็มีคนขึ้นมาเช่นกัน นี่ จุดหลักๆที่อ๋อมเห็นก็จะมีเป็นถ้ำ น้ำนะ เหมือนเป็นแหล่งอาศัยของใครนะ มีคนมา ทำไว้อะ แล้วนี่คือ นะ เดี๋ยวอ๋อมขอ หาทางเดินไปก่อน นี่ ทุกคน ดูตรงนี้ สวยงามมาก มันเป็นน้ำตกนะ ผมไม่แน่ใจว่าทางนั้นมันขึ้นไปได้หรือเปล่า คิดว่าน่าจะไปได้นะ ตอนนี้อ๋อมก็ ขึ้นมาบน หินนี้แล้วนะ จากที่อยู่ข้างล่างนะปีนขึ้นมา ก็รองเท้าก็ค่อนข้างที่จะลื่นด้วยนะ น้ำตกสวยมากเลยนะคะพี่ พี่มันเป็นหน้าผา สูงมาก อันนี้เหมือนเป็น แมงมุมป่าไหม เยอะมาก น่ากลัว โอ้โห เป็นดงแมงมุมเลยนะ ไต่แบบยัวเยี้ยยัวเยี้ยเลยนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงเหมือน อะไรสักอย่าง เข้ามาลึกมาก ไม่รู้ว่าวันนี้จะกลับถูกทางหรือเปล่านะ แต่ก็มาตามน้ำนะพี่ ไม่เจอนะ ผู้หญิงคนนั้นที่มาอาบน้ำ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แปลกมาก เพราะว่าไม่มีที่พัก นอกจากที่พักร้างที่เจอรอบที่แล้ว อ๋อ เฮ้ย เสียงใคร เสียงใคร ไม่เหมือน ได้ยินเสียงเหมือนคนไล่ ไม่มีใครนะ แล้วเสียง แล้วเป็นเสียงของอะไร ป่าค่อนข้างที่จะเงียบสงบ แต่ทำไมเหมือนมีเสียงผู้ชายเป็นผู้ชายไล่ เริ่มกลัวนะ ทุกคนดูหน้าผาขาวๆ ลำธารสวยมาก ขอแช่เท้าแป๊บนึงนะ รู้สึกเดินมาร้อนมากๆ เดี๋ยวอ๋อมนั่งพักกินน้ำแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวเราได้ค่อยเดินตามหาต่อนะ ถ้าวันนี้ไม่เจอนะ ก็อาจจะเป็นวันอื่น อาจจะต้องกลับ ทุกคน ผมได้ยินเสียงมันเดินอีกแล้ว น่าจะ น่าจะไม่ตามหาต่อ น่าจะไม่ตามหาต่อพี่ ขอเดินทางกลับก่อนดีกว่า แป๊บนึงนะเราขอปิดคลิปก่อนนะ พี่คะเมื่อกี้ อ๋อม ปิดคลิปแล้ววิ่งมาได้สักพักหนึ่งเนาะ วิ่งมาถึงจุดเดิม จุดที่เจอ โคนไม้ขอนไม้ตรงนี้เนาะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือน คนยิงกันหรือว่าเสียงเหมือน ประทัดหรืออะไรสักอย่างอ๋อไม่แน่ใจนะ ตรงนี้จิ้งเหลนป่าเยอะมากทุกคน แต่อ๋อมกลัวงูมากกว่านะ ก็เดี๋ยว เดินทางกลับดีกว่าวันนี้ก็มาตามหาผู้หญิงคนนั้นไม่เจอเลย แต่มาเจอถ้ำปริศนาตรงนี้ ลืม เมื่อกี้เดินเลย แต่มาเจอถ้ำปริศนาตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นถ้ำ เป็นถ้ำของ ที่อยู่ของใครหรือของอะไรกันแน่ พี่ได้เห็นชัดๆเลย เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่า ก็ ถ้าเดินทางออกจากป่านี่ก็น่าจะถึงเย็นพอดีนะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะคะพี่ๆ ร่องรอยของ การจุดไฟทำอาหาร อากาศเย็นมาก น้ำ เย็น น่าเล่นมากทุกคน อันนี้เดินแบบว่าไม่ได้ พูดคุยกับพี่ๆเลยเนาะ เพราะว่าอยากให้พี่สัมผัสความเป็นธรรมชาติ อยากให้ได้รับชมธรรมชาติด้วยกัน สุดยอด เหนื่อยมาก ร้อนมาก ร้อนแต่ว่าน้ำเย็น นี่ก็เป็นจุดที่เราเจอ พี่หญิง ที่มาอาบน้ำครั้งที่แล้วนะ จุดนี้เลย แต่มาครั้งนี้ไม่เจอเขาเลยนะพี่ๆ เราจะเดินไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวออมขอ อนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลย ก็แล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยว ไป ไปปิดคลิปข้างหน้าดีกว่า เผื่อมีอะไรจะได้รีบถ่ายให้พี่ๆดูนะ ปิดคลิปตรงนี้ก็ได้เนาะ ยังไงแล้วก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้อ๋อมในการทำคลิปต่อๆไปด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มด้วยนะคะ ฝากพี่ๆ กดเข้ามาดูคลิปเก่าๆ หรือคลิปล่าสุดได้เลย ขอบคุณค่ะ